เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูง โดยเฉพาะนะครับตอนนี้มี คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด เข้ามาทักทายพูดคุยเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่ น้องๆที่เป็นขายของตามร้านสะดวกซื้อนะครับเข้ามาสอบถามเยอะมากว่าเหรียญแบบนี้มีราคาไหมเหรียญแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครูโด่งรับซื้อไหม ตอนนี้มีเยอะมากก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ไว้วางใจกัน อาจจะตอบช้าไปบ้างตอบเร็วไปบ้างก็มองให้เป็นเรื่องปกติเนาะอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งมันก็เป็นแค่นักสะสม ตัวเล็กๆแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรมานะครับเราก็เก็บมาอยู่ก็เก้าปีแปดปีจะสิบปีแล้วมั้งก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับสมัยก่อนเวลาเราซื้อเหรียญนี่ก็โหซื้อด้วยความรู้สึกหรือว่าอารมณ์อารมณ์ก็คืออยากได้ โหพอมาถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมามาก เพราะฉะนั้นใครที่ ต้องการจะซื้อเหรียญมา โดยเฉพาะซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อต้องใช้ความคิดพิจารณาให้ดีนะครับ ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทใหญ่ ตาแผ่นดินนะครับโดยเฉพาะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นี่ครับผมปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับครูโด่งก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านมีอยู่ในมือ เหรียญนี้หลายคนก็ทราบกันดีอยู่นะครับเล่นกันนี่ก็หลักแสนบาท หนึ่งแสน สองแสน สามแสนก็แล้วแต่แต่ว่านั่นก็คือเหรียญที่มี ชฎาตรงยอยักษ์ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญชฎาตรงยอยักษ์ชฎาตรงยอยักษ์นี่ถือว่าเป็นเหรียญ ที่ เขาเรียกว่าเป็นทดลองบล็อกทดลองแล้วก็มีการหลุดรอดออกมานะครับเหรียญสองเหรียญหรือสามเหรียญนี่แหละแต่ตอนนี้ร้านใหญ่ๆระดับประเทศก็ได้ครอบครองไปแล้วล่ะ เหรียญนี้มีจริงนะครับ นี่คือเหรียญแรก ทีนี้ อย่างที่ครูโด่งเกริ่นๆนะครับ มีเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ชฎาไม่ตรงยอยักษ์เน้นย้ำอีกครั้งนะครับชฎาไม่ตรงยอยักษ์ก็มีราคาสูงถึง ห้าแสน บาท แล้วก็หลายคนไม่รู้ด้วย เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เหรียญ การออกแบบดีไซน์มานะครับ ก็จะมีรัฐบาลไทยอยู่ตรงนี้แหละหนึ่งบาท แล้วก็ชฎาตรงตาแผ่นดินนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดช แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ หลายคนไม่รู้ว่ามีร้านใหญ่ๆระดับประเทศประกาศรับซื้อสูงถึง ห้าแสน บาท เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลองลองดูให้ดีนะ นี่ครับผม เหรียญที่ร้านใหญ่ๆระดับประเทศ เขารับซื้อสูงถึง ห้าแสน บาทเนี่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์นะครับ ไม่ตรงยอยักษ์ แต่ด้านหน้ามาดูให้ดีนะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญนี้ นี่ครับผม จากตัวอักษรที่อยู่ด้านบน นะครับผม จากตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะครับ มีการค้นพบค้นเจอว่า เนี่ยอักษรมีอยู่ด้านข้างเป็นแบบเนี้ย นี่ครับผม ลองดูให้ดีนะครับ เนี่ย เนี่ยด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านก้อยก็เป็นปี สองพันห้าร้อยห้า เหรียญนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญบล็อกทดลองนะครับ บล็อกทดลองก่อนที่จะมีการ ผลิตจริงนะครับ แล้วก็สรุปมาเป็นบล็อกด้านหัวเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน พลิกด้านหัวมาดูนะครับ ถ้าด้านหัวเป็นแบบนี้แล้วก็โอ้โห ครูโด่งก็เชื่อว่าเก่าๆดำๆนี่ก็หลักแสนบาท เพราะร้านใหญ่ๆระดับประเทศประกาศรับซื้อแล้วนะครับ ลองลองดูนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ด้านหัวที่มีอักษร ซ้ายและขวานะครับ เนี่ยแบบเนี้ยลองลองดูให้ดีนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ